จะทำอย่างไรนะครับให้ผู้หญิงเนี่ยสนใจผมมากขึ้น 1ครับถ้าคุณอยากให้ผู้หญิงสนใจคุณห้ามไล่ล่าครับ2ครับห้ามทักไปบ่อยๆ3ครับนะห้ามคุกคามครับคือมีลูกศิษย์ครูคมคนหนึ่งครับ จีบผู้หญิง และก็ดูเหมือนกับว่าผู้หญิงก็เริ่มที่จะปันใจแต่ข้อผิดพลาดของเขาคืออะไรครับคือไปแสดงออกมุ่งแต่เรื่องบนเตียงจนเกินไป คุณรู้ไหมครับจุดอ่อนของผู้หญิงอยู่ตรงที่หูครับ ผู้หญิงชอบคำหวานการปลอบประโลมการทนุถนอม ผู้หญิงไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่พูดประชดประชันกระแทกแดกดันโอ้อวดฉันมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินสลิงคารต่างๆผู้หญิงไม่ชอบครับ ผู้หญิงชอบเวลาคุณใช้คำพูดหวานๆนะครับปลอบประโลมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน5ครับผู้หญิงก็อยากรู้เหมือนกันว่าการคบหากับเราเนี่ย เขาจะมีอนาคตไหม นะครับแล้วก็โอ้โหเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแย่จังเลยนะคบกับผมเนี่ยจะต้องมาดูด้วยอนาคตจะเป็นยังไงอ้าวนะครับ คนเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้เพื่ออนาคตครับ ถ้าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันดูเหมือนไม่มีอนาคตมันก็ไม่มีใครอยากอยู่กับคุณครับนะครับทุกคนล้วนแต่สรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเองอย่าโทษว่าคนอื่นเห็นแก่ตัว ถ้าวันนี้คุณยังทำให้เขาเห็นอนาคตในการอยู่ร่วมกันกับคุณไม่ได้ครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ